ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม GTA V อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะให้เพื่อนพาไปดูธุรกิจของผมในเมืองนะ ก็เป็นธุรกิจคาสิโนผมนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนพาไปอะวันนี้เพื่อนผมก็มารอนะ ไอ้เพื่อนแต่งตัวงี้ไม่ได้นะ
เอาเราต้องแต่งตัวไงอะครับ
ต้องใส่สูทแบบเพ
อ๋อโอโอเคเพื่อน
อืม <laughs> เออต้องแบบเพื่อนแบบเพื่อนลืมลืมลืมไปไป
เออเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออวันนี้เอาพวกวินเทจแล้วกันอืมมาเดี๋ยวตามมาเลย นี่ก็เป็นบ้านของผมอีกหลังนะอืม เดี๋ยวพาเพื่อนไปแต่งตัวก่อนนะ อืม
มันต้องแต่งตัวไงอะเพื่อน
ต้องใส่สูทไปเพราะเราว่าเราจะไปคาสิโน
โอ้ย
เผื่อไปร้านเหล้าต่ออืมเผื่อไปไปดิ้งต่อนะฮะ
Okay.
อืมไป
แบบนึง
อืมขับไปขับไป ระวังด้วยอย่าให้ชนนะเงินซ่อมรถก็หมดด้วย
หมดอีกแล้ว
ไปแบบเฟี้ยวๆไปแบบเฟี้ยวๆ
เงิน เงินแต่งรถหมดอีกแล้ว
<laughs>
ทำบังเกอร์มาต้อง
เฮ้ยมีรถสวนมานะอย่าเพิ่งแซงเดี๋ยวชน
ต้องมาแต่งรถ
ไปตรงนี้มีร้านเสื้ออยู่นะแวะไหมแวะแวะใส่สูทก่อนไป อืม
เฮ้ย แวะตรงนี้มีขายสูตรเหรอ
น่าจะมีนะลองเข้าไปดูอะ ให้เกียรติให้เกียรติสถานที่ในบริษัทผมอะ อืมบริษัทเราเองเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
เราจะพาไปดูก็นายสงสัยว่าเราทำอะไรทำไมถึงรวยใช่ปะล่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพาไปดูมีไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันชื่ออะไรวะ
มีสูตรไหมมีสูตร ไปเดี๋ยวพาไปซื้อในเมืองดีกว่าอืม
เออซื้อในเมืองดีกว่า
อืมร้านนี้แบบไม่ได้อ่ะเออไม่เหมาะไม่เหมาะ เดี๋ยวพาไปดูในเมือง
ไม่มันมันมีมันมีร้านสูตรอยู่ตรงกลางใจกลางเมืองอะ
โอเคโอเค เดี๋ยว mark จุดกันไหม mark จุดกันไหม
ตรงมา เออนั่นแหละร้านนั้นแหละ ร้านนั้นน่ะหรู
โอเค ชุดนายไม่เหมาะเดี๋ยวพาไปเปลี่ยน ไปเดี๋ยวเราจะไปสังสรรค์กันต่อ
ชุดนี้มันไม่เหมาะไงอ่ะเพื่อน
มันต้องเป็นสูตรเดียวเราเป็นระดับประธานอะเออให้เกียรติเราหน่อยนะ
มันเป็นส มันเป็นสไตล์อ่ะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เกียรติบ้างโอ้ยนายไม่มีกาลเทศะเออ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เราระดับคนรวยนะเพื่อน นายแต่งชิวเยอะไปไงวันนี้เราจับนายมาแต่งตัวดีๆบ้างไง
อ๋อโอเคเพื่อน
อืมเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูบริษัท ไป let's go ไปก็มืดพอดีนะได้เวลาอันสมควร ขับรถเข้าเมืองหน่อยนะ อื ระวังรถด้วย ตรงนี้รถมันชอบปาดหน้ากันนะ ระวังชนตูดเราด้วย ดูดูเบรกเบรกอะ ไปวันนี้มาแบบสไตล์วินเทจนะฮะ อืม เบื่อเบื่อรถสปอร์ตนะ เป็นรถวินเทจหน่อยแล้วกัน แบบแบบตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวพาเพื่อนไปใส่สูทกันนะฮะ มันแต่งตัวสะทุนนะฮะ อืมไม่เหมาะ
อ๋อ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
นี่ คือแต่งแต่งอย่างนี้คือสะทุนนะ
เราไปสถานีแบบระดับห้าดาวนะ ไม่ได้สะทุนหรอกคือมันไม่ให้เกียรติสถานี แต่ก็สะทุนแต่แรกแหละ ทรงเสื้อผ้าก็เอ้าเพื่อนเป็นไรเปล่า
อ๋อ เพื่อนเบียดนะ
<laughs> ขับใจเย็นหน่อยกันนะ เพื่อนก็รีบใช่ เฮ้ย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  อ้าว อื้อหือรถดิฟไปชนนิดนึงนะไม่เป็นไรนะ อืม ไปไปนำนำไป จอดรถไปเดินเข้าแบบโกโก้ไปเลย อืม โอ้โห กล่องตัดด้วยว่ะ
ถึงแล้วเพื่อนร้านสดเพื่อน
โอเค โอเค รถขวางทางเยอะ การสอนแม่งเลย โอ้โห รถเราเก่าเลยว่ะ ไปไปใส่สูทออกมา เป็นร้านวินเทจนะ นี่ก็เป็นร้านอะไรวะ พอซอน
ร้านหรูร้านหรู เอ้า
โอ้รถรถนายชนมา
มัน <laughs> มันอันไหนวะ
โอ้ จริงๆต้องไปแบบเนียบๆเลยเนี่ย ต้องเอาแบบเนียบๆเลยไป พนักงาน นี่ก็เป็นหุ้นส่วนเราแหละ ร้านเราเอง
I'm here if you need me.
อืม ร้านเราเองร้านเราเอง
มันอันไหนวะ
ใส่ไปเลยสูตรอะมาโอ้โห แต่งตัวบ้าอะไรวะ นานชิบหาย
ชุดนี้พอเข้าคาสิโนได้ยังเพื่อน
ครับเลยแล้วเพื่อนขึ้นมาเลยครับ รถคุณ รถคุณอยู่นู่น ไม่ใช่รถผม
ไม่ให้ปิดประตูให้ปิดประตูให้
<laughs> เอาไป เอ้ย รู้ จี พี เอส แล้วเหรอ ขับ
รู้แล้วรู้แล้ว
ขับตามมาเออตรงจุดนั้นตรงจุดนั้นมาปะ
รู้อยู่ครับ
เดี๋ยวกลับรถข้างหน้านะ ไปคาสิโนกันดีกว่า เอามากี่ล้านอ่ะ
<laughs> ไม่มีสักแดงแล้วเพื่อน
<laughs> อืมเดี๋ยวพาไปดู
หมดไปกับการแต่งรถแล้ว
ธุรกิจหน่อยละกัน เดี๋ยวพาไปดูคาสิโนอะเป็นธุรกิจหุ้นส่วนผมเพื่อนผมมันอยากดูแน่ ไป เฮ้ย
เอา
ไม่เป็นไรนะ รถค่อนข้างเหล็กดีเหล็กดีเหล็กดี
อ๋อเลยดีอ่ะ
เหล็กดี เอ้ย ตรงนั้นก็น่าขึ้นนะ เพราะว่าฮอลลีวูดอะ ยังไม่เคยขึ้นไปเลย
อ๋อ เคยเคยเคยขึ้นไปอยู่
เป็นขนาดเป็นผมเป็นเจ้าพ่ออยู่แถวนี้ ผม ผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะ
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยไฟเขียวมันมาตัดหน้าได้ไงวะบ้าปะวะ โอ้โห
<laughs> เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไงเพื่อน
มาเดี๋ยวเราไปคาสิโน หุ้นส่วนผมนะ อืมเป็นหุ้นส่วนของผมเนี่ย
ต้องต้องเอารถจอดข้างล่างได้ไหมเนี่ย
จอดนี่เลยเราเป็นระดับ ระดับแบบต้นๆเนี่ยจอดฝั่งนี้ดิ โอ้จอดรถยังไม่เป็นเลย
อ๋อแล้วบอกว่าจอดตรงนี้ได้เลยเถอะ
<laughs> มาข้างล่างก็แบบชิดให้คนอื่นมาหน่อยสิ
ก็ ไอ้จอดเป็นบล็อกดิมันมีบล็อกของมันอยู่เออตรงนี้ก็ได้
เนี่ยอะ โอเคโอ้โหเจ๊เจ๊ยังมาเล่นเลยเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยไหม โอ้โห เฮ้ยสาวเยอะอยู่นะ
เข้าแล้วเหรอ
ฮะ เดี๋ยวเข้าคาสิโนนะเข้าละเข้าละ
เข้าไปแล้วเหรอ
อืมมันเขียนว่าคาสิโนโอเค
โอ้โอ้รถอย่างโอ้รถนี้อยากได้อ่ะ
เอานายอยู่ในคาสิโนเหรอเรายิงโดนกันเลย มาเดี๋ยวเราพาดูดูว่าของเราเป็นยังไง พาดู นี่ก็เป็นรถของอันนี้แหละเราก็มาโชว์ไว้ เดี๋ยวพาเดินดู เอามากี่ล้านอะ
คนเจียวจ้าวเลยอ่ะ
เล่นได้ปะเล่นได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โห พอดีอายุอายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อเอาเราเป็นเพื่อนกันในเท่าไหร่เราเท่านั้นแหละ
เพราะว่า <laughs> ไม่ไง
อ๋อ
นายระดับไม่ถึงมั้งมันเลยไม่ให้นายเล่น เรา
เออในนี้มีอะไรอ่ะ
เราไม่อยากเล่นไง เออเดินเดินดูดิเดินดูดิ ถึงบอกให้แต่งตัวดีๆมาไง
อ๋อนี่มันที่ วี ไอ พี เนี่ยว่ะ แล้วส่วนใหญ่มีแต่สล็อตทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ใช้ปืนไม่ได้ด้วยว่าจะถล่มซะเลย <laughs> มันไส้กะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย Banker Player
อือ
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อในโป๊กเกอร์
เออทัวร์อะไรวะเนี่ย บริษัทหุ้นส่วนอยากอยากอยากเล่นอะไรเล่นเลยอันนี้ก็เป็นรูเล็ต
เอ้ยมี มี
อืมเดี๋ยวรูเล็ต
มันนี่เรื่องอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
Banker
ปอกเก้าปอกเก้าเดี๋ยวลุ้นไพ่อีเจกัน
อ๋อแบ็คแจ็ค
เฮ้ยโกงเปล่ามันโกงไพ่ป่ะน่ะดูดิดูดิ โกงวะโกงวะ
เฮ้ยเฮ้ยไออีเจได้ปเก้าอ่ะ
โอ้โห ไปไปเดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> อี
อ๋อไม่ไม่ใช่แบ็คแจ็คต้องเอาให้ถึงยี่สิบเอ็ดอ่ะ
โอ้
ห้ามเกินยี่สิบเอ็ด
อี พี นี้เดี๋ยวตำรวจจับไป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 หากินเหล้าปลาปิ้งกันดีกว่าปะ
อันนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกัน
เอ้ยซ่อนไพ่เปล่าซ่อนไพ่เปล่า ผมซ่อนไพ่ไง
บ่อยอะซ่อนไพ่หรือเปล่า
ตบแม่งเลยเฮ้ยมันมันโกงไงผมอ่ะมันโกงไงผมอ่ะ
<laughs> ไหนไหน
<laughs> ทุกทีเลยสาวเยอะป่ะสองสาวดิ
เยอะนะแต่ไม่มีใครคุยด้วยเลย
อืมชีวิตใครชีวิตมันแหละแถวนี้ไปไปไป
อืม
เราไปหากินในนี้ดีกว่า
ในนี้มีอะไรกินเหรอ
อืมกะเอามาร้านนึงนะแต่ว่าเขาเขาไม่ให้เล่นนะ หุ้นส่วนผมไงผมเลยไม่อยากเล่น
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊กเหรอ
ใช่ใช่ ไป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 
โอ้คน คนเจียวจ้าวนะฮะ
ใช่คนเจียวจ้าวมาก
เนี่ยอยากได้รถคันเนี้ยโอ้โห
อ๋อ บ้านผมมีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้มาขับเรือมาตั้งโชว์ไง
อ๋อไม่น่าล่ะ
มันเป็นรถประวัติศาสตร์เร็วเข้ามา
อ่ะอะไรไปไหนละ
เดี๋ยวไปไปร้านเดิมร้านเดิม จำได้ปะ มีมีร้านใหม่ปะล่ะมีร้านใหม่เปล่า
ร้านไหนวะ ร้านไหนเนี่ย
หืม เอ้ยเพื่อนเราไปร้านเดิมดีกว่า
ได้ละพลาด
อืมเดี๋ยวไปแจกเต็ปสักสักหน่อยหรอกัง ไปไปไป ดิฟดิฟไปกันดิฟ อือหือ รุยรุยรุย ไป ไอตาขึมวันนี้เอามันดีปะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามันดีดหรือเปล่า
<laughs> วายวายมันขึมไหมนะ
เออ ครั้งนั้นมันตาแข็งใส่อะ
โอ้ทำตาแข็งไม่ได้ ไปก่อนจะเช้า ก่อนจะเช้าเดี๋ยวเราคันนี้คืนนี้คืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนห้องนายมั้ง
อ๋อได้ได้ได้
เราเบื่อห้องเราละเดี๋ยวเราไปนอนห้องนายเดี๋ยว ห้องเรามันแอร์ไม่ค่อยเย็น
อ๋อทำไมแอร์เสีย
ใช่ มันไม่มาซ่อมสักทีมันมาซ่อมตอนนั้นบอกผมไม่เล็กนะครับ นี่ก็เลยไล่มันไป ผมผมก็เลยไล่ไล่มันออกไปไง
อ๋อ
อยู่ดีมันจะแบบเปลี่ยนไง ถ้าเป็นช่างผู้หญิงผมไม่อะไรหรอกไงนี่มันเป็นช่างผู้ชาย
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินสักสักดื่มนะกัน เดี๋ยวกินสักดื่มหน่อย โอ้ เล่นโคตรตรงชีวิตจริงเลยสัส <laughs> ไปไหมเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
จอดแบบละเกะละกะ
ฝากระโปรงเปิดเลย
ไปไปจอดแบบนี้แหละวันนี้ นี่รีบ
วันนี้ตามันขึมหรือเปล่าวะไอ้ยตามันแข็งเหรอโอ้ยแข็งเหมือนเดิมเลย
<laughs> มาสองครับมาสองขนาดใส่สูทนะเนี่ยเอ๊ะแต่มันไม่มองไม่มองแบบวันนั้นเท่าไหร่
ตา เฮ้ยแต่ตามันแข็งเหมือนเดิมเลย
เออ เอ๊ะแต่มันไม่ได้มองแบบแบบวันนั้นเออวันนี้มันไม่ค่อยเอาเรื่องมันนะมันโดนซ้อมไปไปไป
เออ
เออนี่มองนี่มองเดี๋ยวก็โดนหรอกเดี๋ยวก็โดนหรอกไปไม่สงสารมัน เฮ้ยวันนี้คนเยอะว่ะ
เออวันนี้คนเยอะ
เฮ้ยหวัดดี เมายังเมายังถามมันดิ อืมน่าจะเมาแล้ว
เออดูทรงมาแล้ว
เบื่อพวกพิตตี้ปะ เฮ้ยเดินเดินเข้ามาดูห้องกันนี้ดิ
นี่นี่ห้องห้องนะมันอยู่นี่
ไปไปห้องห้องอยู่ไหนวะ ห้องแบบห้องแห่งความลับเรียกเรียกมาหน่อยปะเรียกมาได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้โหทำไมเรียกมาไม่ได้วะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยได้ อ๋อ
ได้เหรอ
ได้วะไม่ได้
เอ้ยเก็บเป็นเก็บอะไรวะเวลขึ้นเลย
มันอันนี่ มันเป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ Easter egg เออ
อืม โอ้อยากเรียกเด็กมา วันนี้
เนี่ยคุยคนนี้
วันนี้จัดเต็มมะเนี่ยโอ้โห วันนี้เสียมาเอง
คนนี้ คนนี้จะคุยด้วยวะ
ดูดิสี่สิบสี่สิบทำอะไรได้ ดูดิ
God damn.
เฮ้ยมันบอกว่าไปที่ห้องอ่ะ
อะไรนะโอ้ ใครอ๋อเนี่ยนี่ไงเรียกได้เนี่ยสองคนแต่ต้องมีตังค์ในเกมอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้กด
โอ้เบื่อมึงละโหนึกดูไปไปในห้องไปในห้อง
อ๋อเรียกแล้วเหรอ
นี่ไงมันบอก follow ไปในห้องอะตามไปในห้อง
เฮ้ยเรียกแล้ว
ไปไปไป ห้องไหนวะ
เออแหละ
เออมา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  เฮ้ยเฮ้ย
เออ
งานนี้นักธุรกิจมาเองโอ้ กูโดนมึง โอ้ยเหี้ยเหลืองเลยเหลืองเลยนะเนี่ย เหลืองเลยนะเนี่ย
เออดินข้างนอกดีกว่า
เป็นเป็นอะไรปะวะ
เดี๋ยว เราข้างนอกดีกว่า
อือหือเป็นไรปะวะเป็นไรปะวะ
เซ็นเตอร์เอาเซ็นเตอร์เอา
ใช่เหรอ เอาอะไรดีวะ เอาเป็น E ดิดันดันให้ดูหน่อยดันให้ดูหน่อย โอ้ยชิบหายเอ้ยกูติดเหลืองนะยังกู เซ็นเซอร์ไงวะเนี่ย เออเต้นมาเต้นมาเต้นมา โอ้เด็กคงไม่ดูเออแหละดันไปดันไป โอ้โห
เฮ้ยมันไม่มีที่นั่งเหรอวะโห
มามาลูดลูดหน่อยลูดหน่อย เฮ้ยปุ่มอันนี้คือปุ่มอะไรวะ
แม่งเลย ที่ก็ใหญ่โตไม่มีที่นั่งให้กู
อือหือไปไปยาวไปยาวไป
นั่งรอแล้วกันนะเพื่อน
อืม พอแล้วพอแล้วโอ้โหมันเสี่ยงว่ะ เอาไว้แค่นี้แหละวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์แล้ว โอ้โห ไปเลยสุด กูจะเซ็นเซอร์ไงดีวะพอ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  ไม่ดูบ้างใช่
ไม่ดูไม่ดู
<laughs> ไปดื่มดื่มเดี๋ยวเราไปนอนห้องนาย
เมืองตังเมืองตัง
โอ้โหยอมจ่ายไปแบบ ไปเอาสักเอาสักดิ้งเนี่ย อ่ะขอสักดื่มหน่อยขอสักดื่มหน่อย เดี๋ยวขอสามดื่ม เออมามามาต่อเลยต่อเลย ต่อเรื่อยๆเลยต่อเรื่อยๆเลย
ต่อเรื่อยๆเลย
วันนี้ วันนี้มาจัดเต็มฮะ ก็ไอ้ร้านเดิมนะฮะ โอ้เหล้าปลอมเมื่อวานไม่เห็นตึงเลย ขอเต็มแก้วเดียวครึ่งแก้วมันไม่สะใจอ๋อ
เฮ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะเริ่มเริ่มมาแล้วไปไปนายนาย
เป๋เฉย
เอาแค่นี้พอแค่นี้สามช็อตสามช็อตพอสามช็อตกัน เอาสามช็อตกันสามช็อตกัน
You want me to get naked for you?
มีช็อตที่สี่แล้วด้วย
ไปไกลๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I'll be over there if you change your mind.
พอละ สามช็อตยังสามช็อตยังเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเป๋ว่ะเริ่มเป๋ว่ะ
กินกินรอแล้วไงตอนแรกอะ
เอ้ยเราว่าเรากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อข้างในว่ะวันนั้นเราขับรถเซ
เนี่ยช็อตที่ช็อตที่สี่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอีก
สี่หรือสี่หรือห้าแล้วเนี่ยเริ่มเป๋แล้ว
เราขออีกช็อตนึงแล้วกัน
เริ่มเป๋แล้วแหละ
เดี๋ยว เฮ้ยเอาให้เมาไปเลยเอาแม่งเมาไปเลยแล้วกัน มันให้ปะวะ มามา ขอขอแบบขอแบบหนัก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  ไหวไหวอย่าอย่าเอามา เลยเอามาเลย
Gotta make this one your last one.
กลับไว้นะ
Sorry.
ด่านไม่มีมันจะเช้าแล้ว กะจะเสียสักสิบล้านวันนี้มันมันเขาไม่ให้ผมเล่นมันเนี่ยกลับมาเลยมาเมา เอา มาอีกเอามาอีก
Looks like you've had more than enough.
เอามา อีก
No more for you, mi amor. I'm sorry. Looks like you've had more than enough.
โอ้โห
No more for you, mi amor.
พอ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 
เอ้ยเป๋เอ้ยเป๋แล้วเหรอ
I'm sorry.
เออเอาดิเอาดิ นายนายเอามาอีกช็อตเอามาอีกช็อตเดี๋ยวเราช่วยพยุงกลับ
เป๋แล้วเหรอเป๋แล้วเหรอ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหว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  ไปไป
เฮ้ยตาลายแล้วตาลายแล้ว
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเดี๋ยวคืนนี้ขอนอนห้องนะ
ได้ได้ได้
โอ้เดี๋ยวไปต่อห้องนายเดี๋ยว <laughs> เมาเมาสเต็ปเดิมว่ะวันนี้ ชิบหาย เล่นตรงชีวิตจริงเลยเช้าแล้วว่ะ
ไม่ใช่เช้าเหรอ
เออตบแม่งสักที แม่งเอ้ยขวางทาง มาทีไรไอ้นี่มันไม่กล้าเอาเราแล้วไง
ฮะ
โอ้โหหมัดเดียวสลบเลยว่ะหลังแหวน ไปไปไปวิ่ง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 ด่านมีปะวะไม่มีหรอกเช้าแล้วนะ ไปนำเลยนำเลยนำเลย
เช้าแล้วไม่ต้องแล้ว
นำเลยนำเลยนำเลย เมาไม่ขับนะครับอืม
เอาบน
อี พี นี้ก็เมาไม่ขับอย่างเช่นเคยนะ ไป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  ไปเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนห้องเพื่อนหน่อยแล้วกัน เอ้ยขับรถมาขับยากจังอะ
มันเป๋มันเป๋อะ เฮ้ยมันมันเลี้ยวเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย มันเซเองเหรอมันเซ เอ้ยเมาไม่ขับแล้วนะท่านผู้ชม มันจะสร้างความเลย ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าเอ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวเองอ่ะ
แล้ว แล้วเดินฟ้าเลย
มันเป๋อ่ะ
เออ โอ้เมายับนะ อี พี นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เรายังพอแบบมีสติอยู่ แต่ลองแบบเต็มแม็กดิเต็มแม็กดิ เอ้ยต้องเมาต้องเมาแล้วขับไว้ต้องเมาแล้วขับไว้เราเริ่มสางแล้ว เอ้ยเริ่มสางแล้วเริ่มสางหลบไปหลบไปหลบไปรอด้วยรอด้วย
แม่งชอบเป๋ขวาว่ะ
เอ้ย เอ้ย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 โอ้ยโอ้โหเมาแล้วเสียหายไปเอ๊ะลงสะพานนะ
ไอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
ปิดทางเหรอ
ต้องเลี้ยวขวาขวาสุดเออถึงแล้ว
เดี๋ยวขาแต่ตอนนี้เราเอ๊ะมันเซนานแบบนี้ วันนี้กินหนัก
เอ้ยเลิก เอ้ยหายแล้วหายแล้วหายเมาแล้ว
เออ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 เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาแล้วโอ้โห โอ้กว่าจะส่างแล้ว ถึงบ้านนายยัง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปเดี๋ยววันนี้เรานอนเช้าแล้วกันขอนอนหน่อย อ๋อ ขับจนส่างเลยเป็นไงโอ้ยเกิดอุบัติเหตุว่ะแต่ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรหรอก เราโอเคเราโอเค
ถึงยังใกล้ถึงยังเนี่ย เฮ้ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โหเรา
เหินมา
เราเมาแล้วเราสร้างความเดือดร้อนยับเลยว่ะ ก
เหินมาเล็ยได้
อย่างเช่นเคยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมบ้านหลังนี้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เออ
เบรกไม่อยู่ สงสัยเมาไปหน่อย จอดล่างตึกได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจอดจอดไว้ตรงนี้แล้วกันเรา วี ไอ พี อยู่แล้ว ขึ้นทางไหนอะตรงนี้ปะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เอาคีย์การ์ดนั่นน่ะเอาคีย์การ์ดนั่นน่ะ เชิญไปยัง มา
มึง มึงต้องเชิญดิมึงต้องกดออกดิ
กดแล้วกดแล้ว
เออเดี๋ยวรอขึ้นคอนโดกันแล้วมึง
โอเคโอเคโอเค โอ้ ง่วงง่วงแล้วไม่ไหวแล้วเมาเมา อยากนอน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  ได้ยังได้ยัง เอ้ยเราไม่ได้มากาลาดเราไม่ได้มากาลาด
กดแล้วเนี่ย อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมา
เออกำลังขึ้นไปขึ้นไป โอ้ขอนอนหน่อยขอนอนหน่อย ขอนอนหน่อย โอ้วันนี้คุ้มเลยวันนี้คุ้มเลย วันนี้คุ้มเลย
ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปไปคอนโดก็ไม่ต่างกันหรอกเดี๋ยวไปห้องนายหน่อย โอ้
ไอ้ยห้องอยู่ไหนวะไม่เคยนอน
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างคอนโดนายจริงไหมเนี่ย
<laughs>
อ๋อที่เอาสาวมารู้ห้องนอนนะ
มันมีหลายที่อ่ะดิ
ที่เอามาบ้าง อาบน้ำเลยไม่อาบละ โอ้ นอนแล้วกันนอนกันเมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานต่อ วันนี้ไม่มีงานนะ
นอนที่นี่นอนที่นี่เหรอ
เออยินนี่เลย โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปแค่นี้เนี่ยมันก็เมากันยับเนี่ยก็ใช้วิจารณ์การการรับชมนะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันต่อนะผมก็ทำต่อเรื่อยๆนะคิดอะไรได้ก็ทำๆไปก่อนนะ ใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe อย่างเช่นเคยนะเรามีลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
Como se llama?